โอเคครับ ก็ ครั้งแรกนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ผมมาเปิด ช่อง YouTube ใหม่นะครับ เป็นของเพจดาบล้านช้างวายุภักษ์นะครับ ประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้ว ถึง ห้า ปีที่แล้วนั่นแหละ พอดีสมัยนั้นก็ได้มีโอกาสได้ทำพวก งานหล่อทองเหลืองนะครับ พวกคอมีดนั่นแหละ ผมชอบคอมีดพวกแบบญี่ปุ่นน่ะ ก็เลยหล่อๆมา เป็นงานหล่อ ก็ feedback ก็ดีนะครับ ในกลุ่ม ที่เป็นการ ทำมีดมือใหม่ ใครๆก็ทำได้มั้ง ก็ไปลงขายก็ได้แบบเพื่อนๆในวงการพวก ดาบพวก มีดพวกของมีคมพวกนี้เข้ามาหลายคนนะครับ ก็ พอดีก็มี เพื่อนใน Facebook ท่านหนึ่งอ่ะเป็นอาจารย์นะครับ แก อยากจะให้ผมลองทำพวกคอดาบ อยุธยา แล้วก็ผมก็ไม่มีความรู้หรอกนะ ตอนแรกก็เลย แกก็ส่งแบบส่งรูปส่งอะไรมาให้ ก็เลยได้เริ่มพอศึกษาพวก ดาบ ส่งอยุธยาก่อน ครั้งแรก งานก็อืดอาดยืดยาดนะครับ ก็ ยังไม่นี่เท่าไหร่ก็พอได้ศึกษาก็ยังไม่มีความเข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไง เมื่อก่อนเราก็เจอแต่ พวก ดาบอรัญยิกเนาะเมื่อก่อนเนาะก็ ก็คิดว่ามันเป็นดาบไทยแล้ววะพูดถึงว่าที่ไปเจอกันออกงานตามบูธตามอะไรต่างๆ เจอบ่อยทั้งอนุสาวรีย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาบทรงนี้ ก็ ทำมาชุดแรกจริงอ่ะ ก็กลายเป็นดาบล้านช้างก่อน แกก็ส่งแบบมาให้เนี่ยแหละ เป็นรูปมาส่งมา ผมก็ได้มีโอกาสศึกษาจากรูป ไม่มีโอกาสได้จับงานจริงหรอก ก็รอออกมา ชุดแรก ก็ ขายในราคาที่ไม่แพงมาก ก็ feedback ก็ค่อนข้างดี แต่ว่างานก็ตามสภาพเนาะ ครั้งแรกครับ ครั้งแรก แล้วก็ค่อยมีงาน อยุธยาออกมาอีกสองชุด feedback ก็ค่อนข้างดีมาก พวกอยุธยานะครับ feedback ดีมาก ก็ยอดขายนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าเป็นแบบขายเฉพาะแบบของอย่างนี้เนี่ยก็ พอแบบช่วยส่งบ้านส่งอะไรได้เยอะเหมือนกัน จากเงินเดือนที่ผมทำงานประจำอยู่ในสมัยนั้น ก็ ผ่านมา สักระยะหนึ่งก็มีพี่ที่เป็น นักสะสมเป็นพ่อค้าก็แล้วกัน แกก็เอาดาบเข้ามาให้ดู พวกดาบล้านช้างนี่แหละ ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันอยู่หลายครั้งอยู่ สักเข้ามาบ้านผมก็สองสามครั้งมั้งครับ ถ้าเอ่ยชื่อไปก็คงน่าจะมีคน รู้จักกันทั้งหมดเกี่ยวกับ อ่า อ่า เพื่อนคนนี้นะครับเออที่เป็นที่เป็นนักสะสมเป็นพ่อค้า ก็ จับไปจับมาก็เริ่มสนใจแล้วก็ศึกษาดาบไม่ว่าจะเป็นทรงดาบต่างๆทรงต่างๆก็เก็บเกี่ยวความรู้มาแล้วก็ สงสัยว่าไอ้ดาบล้านช้างเนี่ยมันข้ามมาจากลาวเลยไหมหรือไปหาที่ไหนมาวะที่เพื่อนเอามาให้ดูนะเขาก็ไม่ได้บอกนะว่า เอามาจากไหน ผมก็มีโอกาสครั้งแรกที่ได้เป็นเจ้าของดาบจริงๆเนี่ยก็คือ เพื่อนมันโพสต์มันเป็นดาบอาถรรพ์เหมือนกันเจอที่ ชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นน้าชาติเนาะขออนุญาตเอ่ยนามแกเป็นช่างมีดที่พอมีชื่ออยู่พอสมควรนะครับในวงการ ก็ได้มาเล่มแรกก็คือนี่ครับ ดาบเมืองก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ยังสภาพเดิมๆอยู่ผมก็ติดกาวไว้เพิ่มนิดนึง ดาบเมืองครับ คือเจ้าของดาบเนี่ย เขา อ่า เอามาแลกมีด มีดใช้งานเป็นมีดอิโต้อะเพื่อที่จะ เอา ตัวเนี้ยมาแลกเขาบอกว่า มันมีอาถรรพ์มันเคยกินเลือดคนเขากลัวแล้วก็ มันชอบสั่นตอนวันพระว่างั้นเขาก็เลยมาแลก ผมก็เลยขอเพื่อนผมมาแลกกับพวกคอมีดนี่แหละมั้งกับกับกับน้าชาติก็เลยเล่มแรก นี่ได้เป็นเจ้าของครับเป็นตาเต่าไม่แน่ใจว่าอายุขนาดไหนแต่ก็ น่าจะเป็นยุคเหล็กตีทบอยู่นะครับเก่าอยู่น่าจะมาสมัย การค้าขายระหว่าง ครับ ล้านช้างล้านนานี่แหละครับ ตรงไหนก็ตรงนี้ครับตาเต่าครับเห็นไหม ครับลางๆ ก็เล่มแรกเลยพอเล่มแรกมาผมก็เริ่มศึกษามาว่า มันหามาจากไหนวะไอ้พวกดาบ ต่างๆพอดีพอดีมีน้องที่ เชียงยืนนะครับเชียงยืนมหาสารคามก็เป็นเพื่อนกันมา นานแล้วล่ะตั้งแต่ผมเริ่มเข้าไอ้วงการพวก งานมีดนี่แหละ มันโพสต์มาพอดีก็มีดาบอยู่หลายเล่มมีดาบเมืองมีดาบรูปเงินอะไรพวกนี้หลายผมก็ไปสะดุดอยู่เล่มหนึ่ง มันเป็นดาบที่ เป็นทรงจำเพาะนะครับก็ ตอนแรกก็ก็รู้รู้แต่ว่ามันเป็นดาบล้านช้างแหละแต่ไม่รู้ว่าทรงอะไรก็รู้แต่ว่าเป็นล้านช้างนะครับ ผมก็ เลย ให้มันไปถามซื้อจากเจ้าของให้ ราคาก็ เขาก็ยังไม่ขายนะผมก็ตามตื้อมาเป็นปีเหมือนกันกว่าที่เขาจะขาย ให้ผม ตอนแรก ก็ คุยกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงตอนทุกวันนี้ก็ยังนับถือแกอยู่นะครับก็มีโอกาสก็จะไปขอ ซื้อแกอีกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ ถ้าแกจะแบ่ง <laughs> แต่ว่าช่วงนี้เงินก็ไม่ค่อยมีครับ นี่ มาชมครับเล่มแรก ครับ ครับ ก็เป็นล้านช้างจำปาสัก ตอนแรกคิดว่าตรงนี้เป็นนอนะ เป็นเข่าเป็นอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็น เป็นหวายหวายย้อมรักนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา เป็นงาน รูปเงินและก็ทรงยอดนิยมนะครับ นี่ครับทรงยอดนิยม เป็นกีบบัวจำปาสักครับรูปเงิน ถ้าเป็นภาษาอีสานก็หูบเงินนะครับ หูบเงิน ตรงนี้ก็มีการซ่อมมานิดนึง ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นของเก่า เครื่องนี้ข้างในก็ เป็นของเก่าเลย ข้างในเป็นผ้าสิ้นนะครับ ผ้าสิ้น แล้วก็จะมีหนัง หนังของเสือห่ออยู่ข้างใน แล้วก็ตอกตะปูถัน อืม นะครับ เดี๋ยวไม่เห็นหนังละอืม ที่จริงจะมีหนังอยู่ข้างในครับ หนัง เออ นะครับ มีหนัง หนังเสือนะครับ เป็นลายเสือเลย เป็นลายเสือ แล้วก็นี่ครับ เป็น สภาพฝักก็น่าจะเป็นไม้อุโลก ในสมัยเก่าที่จะนิยมกันทางเขตอีสานก็จะเป็น ไม้อุโลก มีน้ำหนักเบาไม่กินคมนะครับ ไม้อุโลกเนี่ยถ้าเป็น ภาษาบางที่ก็เรียกต้นส้มกบนะครับ ส้มกบใบกินได้ น่าจะตระกูลต้นยอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ใบดาบ ครับ มีร่องเลือดแล้วก็มีลายด้วยเห็นไหมลายครับ ลายลาย สันจั่วครับ คนหนาสภาพก็ พอไปวัดไปวานะครับ ราคาได้มาก็ พอดับพอดีครับ ไม่แรงมากครับ ก็ขอแกมาตื้อมาเป็นปีเนาะ ครับ ตื้อแกมาเป็นปีก็ได้มา นี่คือเล่มแรกเลยที่ได้จับงานล้านช้างจริง ผมก็ เออว่ะ มาศึกษาเพิ่มเติมว่า เขตไหนที่มันมีดาบเยอะดาบอะไร สุดท้ายก็ พอรู้ครับว่าอีสานเนี่ยมันก็เหลือเยอะอยู่ ครับ ของ ก็มีถักวายนะครับ ถักวาย สภาพเก่าไม่มีอะไร ปรุงแต่งขึ้นมา ก็จะมีแค่ตรงนี้ที่มันชำรุดนะครับ ก็ เลยได้พอรู้ว่าอีสานเนี่ยก็มีพวกดาบล้านช้างตกๆเยอะ พอ ทีนี้ก็เลยไปศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์เพิ่มเติม เพื่อให้เข้าใจอารยธรรมของดาบด้วย ที่จริงมันก็มีอยู่ หลายทรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวเหนือ หลวงพระบาง ลาวเวียงจันทร์ ลาวจำปาสักนะครับ ที่จริงก็ต้องออกเสียงว่าล้านช้างนะ ล้านช้าง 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 อ่า คนไทยเรียกล้านช้าง แต่ว่าถ้าลาวจริงๆก็ต้องออกเสียงเป็น ล้านช้างครับผม ก็ศึกษาประวัติศาสตร์ ผมก็เลยรู้แหล่งรู้อะไรที่จะพอ หาของได้อยู่ แต่ไม่บอกครับ <laughs> ก็พอแบบให้ศึกษาบางรูปก็ เคยเห็นบางคนก็คิดว่ามันไม่มีทรงอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็มีบางครั้งของที่คิดว่าเราไม่มีคิดว่ามันไม่มีมันก็มีนะแต่แต่ว่าเราแค่ไม่เห็นแค่นั้นเอง ก็ ศึกษาไปศึกษามาก็ได้ ศึกษาเรื่องใบดาบแล้วก็ประวัติศาสตร์นอกตำราของอาณาจักรล้านช้างนะครับ ล้านช้างเก่าก่อนที่จะมาเป็นลาวนี่แหละ แล้วก็ ส่วนใหญ่ของภาคอีสานเนี่ยก็เป็นคนชาติพันธุ์ลาวนะครับอย่าไปโกหกตัวเองละ <laughs> ว่าเป็นแบบไทยจริงๆก็คือเชื้อสายชาติพันธุ์ลาว ก็ ทุกวันนี้ก็ พัฒนา fitting ออกมาแบบใช้งานเองนะครับก็มีแบ่งขายพรรคพวกบ้าง ชุดนี้เป็น fitting ลาวหลวงไอ้ลาวเวียงนะครับเป็นลายที่ ประมาณต้นรัตนโกสินทร์ที่ผมทำขึ้นมาเองทั้งหมดลายนี่เป็นลาย ตะข่ายเพชรนะครับลงด้วยรักไม่ค่อยหนามากเท่าไหร่นี่ครับ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองครับเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองตัวนี้ไม่ใช่งานเก่านะครับแต่เหมือนเก่ามาก นะครับมีรูเหมือนกันเพื่อลดน้ำหนักครับใบเนี่ย ลูกค้าส่งมาให้นะครับตัวนี้เป็นใบดาบลูกค้านะครับ อืม น้ำหนักค่อนข้างหนักสันหนาประมาณเซนหน่อยๆครับสันโคนหนา ใบนี้เป็นใบที่ชอบมากเหมือนกันที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยเป็นแบบถูกจริตผมออกทางจำปาสักนะใบเนี้ย แต่จริงๆเอามาใส่อ่า fitting ทางเวียงจันทร์นะครับ ก็ นี่ครับ ก็ขออนุญาต เปิด YouTube นะครับช่อง ดาบล้านช้างวายุภักษ์นะครับให้คนที่สนใจดาบ ล้านช้าง ได้ศึกษากันได้พูดคุยกันนะครับเดี๋ยวมีความรู้อะไรเดี๋ยวผมจะเอามาลงแบ่งปันให้ เพื่อนๆนะครับที่สนใจงานพวกนี้ได้ศึกษากันจริงๆก็ผมก็เข้ามานานนะแต่ว่าผมเพิ่งจะเปิดช่อง YouTube นะครับผมก็เป็นแอดมินกลุ่มดาบล้านช้าง ดาบสัตตาวุธล้านช้างนะครับคนหนึ่งเหมือนกันเป็นคนก่อตั้งแล้วก็เป็นคนบุกเบิกงานพวกนี้นะครับทุกวันนี้เนี่ยที่มันมีขายมีอะไรกันที่แบบเศรษฐกิจ ราคาดาบพวกนี้มันดีก็เพราะว่าผมเป็นคน ริเริ่มมาเองที่ให้แบบเป็นคน สร้างมากับมือนะครับที่ทำให้แบบ ดาบพวกนี้โลดแล่นและก็มีคนรู้จักมากมายขนาดนี้ยังไงก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ